สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับชวนดูกราฟหุ้นไทยนะครับวันนี้ 21 เดือน 6 2024 นะครับเซ็ตบวก 8.12 จุดนะครับก็จะชวนดูกราฟหุ้น52 Week High นะครับ ดู Top Gainer แล้วก็ DR นะครับ ก็นี่นะครับก็ไม่ได้เชียร์นะครับก็แค่ชวนท่านทำการบ้านเท่านั้นเพราะว่า มันไม่แม่นฮะอะไรเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ทฤษฎีนั้นไม่เคยแม่นครับแต่ว่า แม่นยำแค่ครึ่งเดียวครับมา 10% ก็เพียงพอแล้วครับถ้าเรา exit ดี position sizing ดี แล้วก็ trading management ดีนะฮะ ต้องรอด แล้วก็รักษาเงินต้นคือเป้าหมายแรกของการเทรดนะครับ Holy Grail คือ positive expectancy นะครับ เคล็ดลับ ที่สำคัญของการเทรดคือการบริหารเงินทุนนะครับ position sizing ครับ หุ้นที่คุณคิดถูกนะครับต้องได้กำไรเยอะๆครับคิดผิดต้องขาดทุนน้อยๆฮะ กฎของการเทรดคือ cut your loss short and let your profit run นะฮะ นี่ครับเป็นกราฟนะครับที่ไม่ใช่กราฟสิอันนี้เป็นพอร์ตผมนะครับ อวดนะฮะอวดก่อนฮะ เมื่อวาน 8.87 นะครับเซตลบ 8 จุดนะครับวันนี้เซตบวก 8 จุดครับผม ดรอดาวเหลืออยู่ 7.17 ครับ <laughs> อวดซะเลยครับเพราะว่านะครับ DR มันลงกันทุกตัวเลยครับก็ถือว่านั่นแหละครับ ตามสภาพไปนะฮะ แล้วก็ นี่เป็นพอร์ตของ52 Week High กับตัว DR นะครับก็ลดเช่นกันครับเมื่อวาน 6.96 วันนี้ 6.66 นะครับก็ draw down ตาม DR นะครับและเนี่ยผมอยากให้คุณเห็นว่า ถ้าเราโฟกัสที่กระบวนการนะ แม้พอร์ตจะ draw down นะ ก็ไม่ใช่ปัญหาเราครับเพราะว่านะครับ เราควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้กันนะครับโฟกัสกระบวนการครับคือหุ้นเรานั้นมันยังอยู่ ในกรอบของการ run trend หรือเปล่าครับ หุ้นตัวของเรานั้นตัวไหนบ้างที่มัน ถึง stop loss ก็ทำตามไปฮะจบครับไม่มีอะไรครับก็แค่ ทำตามกระบวนการว่ากระบวนการนั้นเราควบคุมได้ 100% ครับแต่ว่าผลลัพธ์นั้น เราไม่สามารถควบคุมได้เลยครับ ลมเพลลมพัดครับมันก็อย่าไปแคร์ลมเพลลมพัดครับแค่ สนใจว่าเราทำกระบวนการดีที่สุดแล้วหรือเปล่านั่นเองฮะ ครับเซตนี้ฮะเซตวันนี้ก็ทำดีนะ เปิดต่ำปิดสูงครับก็ถือว่าเฮ้ยมันมีกรอบเว้ย มันมีกรอบนะฮะ ว่านี่ฮะระดับนี้เนาะ นี่ครับ น่าสนใจน่าสนใจนะครับ ภาวนาว่า ให้มันวิ่งขึ้นนะเพราะว่า อยากเห็นฮะอยากเห็นว่า สังคม สินธรนั้นจะมีการอวดขิงกันว่าได้กำไรกันนะฮะก็เริ่มมาแล้วครับ <laughs> บางทีสารภาพนะก็หมั่นไส้เหมือนนะ <laughs> คนที่อวดกำไรเนี่ยหมั่นไส้เหมือนนะ ไปมารู้สึกว่า ตลาดลงจะดีกว่าเห็นคนอวดครวญนะ <laughs> พอตลาดเขียวนี่คนอวดเยอะแยะมากเลยฮะก็ว่ากันไปนะฮะเป็นสังคมที่นั่นแหละครับก็ บันเทิงดีฮะ มาดูครับหุ้น52 Week High ในวันนี้มีอยู่กี่ตัวนะ7ตัวฮะ AAI ฮะ โอ้ไปดีครับนะไปดีครับก็อยากจะขึ้นไปทำ new high นะครับ ก็โอเคนะฮะ E1 แข็งแรงดีมากนะ E1V ครับ อยากจะขึ้นนะฮะ FUE ก็โอเคนะฮะ NDX 01ก็มีการพักตัวนะครับ Singtel 80เปิดสูงแล้วก็ ปิดต่ำครับที่10นะฮะ แต่ยังคงสวยอยู่เลยนะคงสวยเลยฮะ โซนี่80เป็นไงโอ้เปิดสูงปิดต่ำครับ TSTE ตัวนี้ท่าทาง มีอะไรนะฮะตัวนี้มีอะไรครับเห็นเหมือนกันดันขึ้นดันขึ้นไว้แต่ก่อนมันดูอิเล็กขานะว่าไหม ถ้าทิศทางครับแต่นี่ทิศทางมันดีไว้มีการซื้อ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 นะฮะ มีอะไรหรือเปล่าครับนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้นะผมไม่มีนะครับเพราะว่า ยังคงดูแคลนกับที่มันสภาพคล่องต่ำอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูหุ้น Top Gainer หน่อยเป็นไงครับวันนี้เห็นเมาเขา บอกว่า NEX มันลิงก์เหรอครับไม่ใช่ NEX NRF NRF ลิงครับ NRF นะฮะลิงนะฮะ ยินดีด้วยครับโอ้โหดันขึ้นมา volume สูงเนี่ยนะฮะ ภาวนาว่าให้กลับไปที่เดิมได้นะครับคงจะมี คนร่ำรวยจากการได้กำไร next แน่นอนNRF แน่นอนฮะ ภาวนาให้มันวิ่งขึ้นนะฮะ จะได้ดีใจคุณด้วยนะผมไม่มีเพราะไม่ใช่หน้าเทรดผมนะฮะ BYD ครับ ดีดจากก้นฮะ BYD Security นะฮะ volume น่าสนใจนะแต่ว่ายังคงอยู่ในขาลงอยู่นะฮะ KCC Night Club Capital อันนี้อะไรเนี่ย ก็ว่ากันไปนะฮะ TRC เศษสลึงเนาะ TRV NEX Next ครับง่ายๆอ๋อดีดขึ้นเล็กน้อยฮะโอ้โห <laughs> ยังคงเป็นอะไรที่ ห่างไกลความเจริญมากเลยเนาะจาก9บาทลงมา2บาทนะโอ้โหนะฮะ ชาติหน้าคงจะได้คงจะวิ่งขึ้นนะผมว่าคงถึง <laughs> น่ากลัวเหลือเกินครับลงขนาดนี้นะฮะ คาดหวังแล้วกันให้มันวิ่งขึ้นไปถึงแล้วกันนะฮะ หลายคนติดดอยเพราะอะไรครับเพราะว่า ซื้อแบบรับมีดครับ ซื้อแบบพนันว่าเนี่ยมันลงมาเยอะแล้ว แล้วก็ซื้อหวังว่ามันจะดีดกลับไปที่เดิมนะแต่ลืมไปว่า คนที่ขายนั้นเขาฉลาดนะครับ เขาฉลาดนะ ฉลาดกว่านะพูดง่ายๆนะฮะ ตัวสภาพคล่อง AS ครับเช่นกันครับที่ โดนเทขายอย่างหนักแล้วก็ดันกลับไปวอลุ่มดีนะน่าสนใจตัวนี้นะฮะ แต่ว่าไม่ใช่หน้าเทรดเราก็ข้ามไปนะฮะN cap ตีจากก้นเนาะS Prime S Prime Distribution ตัวเข้าใหม่ เพิ่งดีดขึ้นมานะฮะ SVR ทีระ เทราไบต์ plus โอ้ PK มีเศษสลึงอ่ะBPS ว่าแต่ก่อนผมชอบนะ แต่ก่อนผมเองมองหาหุ้นเศษสลึงครับหา เพื่อหาซื้อครับซื้อเก็บไว้นะแล้วก็หวังแค่เขาปั่นนะครับแต่ก่อนเล่นอย่างเงี้ยนะ ไม่เคยชนะเลยครับไม่เคยได้กำไรเลยมันเป็นการเล่นหุ้นแบบนักพนันนะครับ ซื้อแบบ หวัง ลมๆแรงๆฮะมันไม่ใช่ pattern ที่เห็น และทำได้บ่อยนะตอนนี้ผมเปลี่ยนมาคือผมจะเลือกเอา pattern ที่เห็นบ่อยครับและทำซ้ำได้ผมใช้หลักการดังนั้นเนี่ย วิธีการแบบเดิมคือซื้อหวังให้เจ้าปั่นเนี่ยไม่มีครับผมไม่ทำเพราะว่ามันการพนันฮะแบบนี้ดีกว่ามีระบบดีกว่าเนี่ย เข้า pattern แบบเดียวกันเนี่ย ซึ่ง pattern แบบนี้แหละ มัน หุ้นผู้ชนะต้องผ่าน pattern เนี้ยเสมอครับนะ เนี่ย หาให้เจอครับแล้วก็ใช้มันครับนะฮะ เข้าตามนั่นแหละเข้าตามสัญญาณนั้นให้ได้ก็พอนะฮะNV ครับ โอ้ ETL โอ้ เซลิก ดีดดีไว้เซลิก นะฮะ undercut จาก trend line ของ super trend แล้วก็ดีดขึ้นมานะสวยดีสวยดีเนี่ยสวยดี แน่นอนว่าผม cut ไปแล้วฮะ <laughs> cut ไปแล้ว AAI สวยครับเนี่ยผมไม่ได้ cut ครับผมทนอยู่นะ น่าจะบวกไปแล้วตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย 36% ฮะตอนนี้ 36% ละ วาโก้ โอ้ สบาย โอ้ SB Next โอ้ TMC ก็ว่ากันไปไม่มีอะไรนะฮะ เดี๋ยวมาดู DR กันนะครับเป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้ DR วันนี้แดงแน่นอนฮะแทบ เรียกว่า ทุกหย่อมหญ้าเลยครับนำมาดูกันนะฮะASML 01 ครับ อ๋อก็ไม่เหลือก็ไม่เท่าไหร่เนาะยังอยู่ในฐานนะครับ คือถ้าเราสังเกตไหมครับว่าถ้าคุณโฟกัสที่ผลลัพธ์นะคุณจะดูว่ามันลบ มันแดงมันลบเนี่ยโฟกัสที่ผลลัพธ์แต่ว่า ถ้าคุณโฟกัสกระบวนการคุณจะดูว่าไอ้กราฟโอเคมันยืนได้นี่หว่าทรงมันได้เนี่ยว่า ความแตกต่างนะระหว่างการโฟกัสที่ผลลัพธ์กับกระบวนการนะคุณ get ไหม โฟกัสผลลัพธ์คือคุณดูแค่ว่า ราคาหุ้นมัน เขียวหรือแดงครับ แต่ว่าถ้าการวัดกระบวนการคือดูกราฟว่าตอนเนี้ย ทรงมันเป็นยังไงมันดีหรือ ไม่ดีนะฮะ นี่ฮะความแตกต่างนะ ถ้าคุณโฟกัสที่ว่าแค่ผลลัพธ์เนี่ยคุณอาจจะตกใจขายก็ได้วันนี้แดงเว้ยขายดีกว่าไม่พอใจละมันห่วย นี่การโฟกัสที่ผลลัพธ์แต่ถ้าคุณโฟกัสกระบวนการคุณดูกราฟ ไม่ยืนดีดีกว่าก็เฉยๆไปปล่อยมันไปครับนี่ฮะนี่เป็นวิธีการง่ายๆนะในการ แยกแยะว่าการโฟกัสกับผลลัพธ์กระบวนการเป็นยังไงนะบาบาครับวันนี้ก็ลบเช่นกันครับ ลบ 1.16 ครับ อันเนี้ย สำหรับผมนะ ผมจะ ถ้าแดงเนี่ยนะ แล้วหลุดระดับเนี่ย ผมหนีฮะผมหนีไว้ก่อนฮะตอนนี้ผมไม่มีนะครับผมไม่มีเพราะว่าขายไปแล้วนะฮะ ไปตู้ใช่วะขายปะวะเดี๋ยวนะ ไม่ขายมันในไฮนะ อ๋อขายไปแล้วครับ <laughs> ขาย ไปตู้ โอ้ลงเนี่ยครับ ไม่มีแน่นอนนะตัวนี้ฮะ BYD Com 80 นี่ครับ วันนี้ BYD Com ลบ 0.90% ครับ ถ้าคุณโฟกัสกระบวนการโฟกัสผลลัพธ์อุ้ยมันแดงเว้ย มันห่วยเว้ย แต่ว่าถ้าคุณดู กระบวนการนะโอ้โหยืนโคตรดีเลยครับนี่ครับนี่เป็นความต่างนะของการมองนะ CN01 เนี่ยตัวนี้ทุเรศแล้วครับสำหรับผมนะเนี่ย เริ่มไม่ดีละ <laughs> ยืนไม่สวยนะฮะ อันนี้ ลบเล็กน้อยครับ ลบ 1.09% นะ ก็ประมาณกัน CN Tech 01 อ่ะอันนี้ก็ไม่สวยแล้วครับ ลงอะไรเนี่ยทุเรศเลยฮะE1V ว่าไปแล้วนะเมื่อกี้เนาะ ยืนดีครับ FUE ก็ยืนดีฮะ HK 01โอ้เปิดกลับลงฮะ ก็คอยดูต่อไปนะฮะ HK 13อ่ะเปิดกลับลงเช่นกันนะครับ HK Tech นะฮะ HK Tech อ่ะเปิดกลับลงเช่นกัน HKCE 01 เช่นกันนะฮะ ถามว่า มันยังดูแย่แล้วหรือเปล่าครับ ก็ยังนะครับ เพราะว่ากรอบอยู่นี่นะ กรอบอยู่นี่ฮะนี่ครับ ก็ยังคง เรียกว่าอยู่ใน range ของ noise นะฮะ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะฮะJapan 13ก็ ยามกดนะฮะ ไหนวะ LVMS 01โอ้ ลงนะครับลงNDX 01 แดงนะฮะ อันเนี้ยถ้าดูผลลัพธ์ก็เฮ้ยมันแดงเว้ย ดูกระบวนการล่ะเป็นไง มันแดงจริงแต่ว่าเนี่ยกระบวนการเราคือเนี่ย trailing stop เรายังอยู่ครับนะฮะ ยังยืนอยู่เหนือ trailing stop ก็ ปล่อยไปก่อนครับ ทนไปก่อนฮะเนี่ยเป็นการเรียกว่าโฟกัสกระบวนการครับ ผลลัพธ์คือมันแดงใช่ไหมแต่ว่า แดงยังไม่ถึงกรอบของการตัดสินใจเลยก็ ทนไปก่อนนะฮะ Net is 80 โอ้ Nintendo 19 โอ้อยู่ที่ก้นนะฮะ ผิงอัน 80อ๋อครับ ก็ดูเหมือนว่ายังไม่อยากลงนะ ก็ถ้ามันเคลียร์ระดับนี้ได้ก็น่าสนใจนะครับ SIA 19 เป็นไง โอ้ ออกข้างเนาะ Singtel 80 วีว่าแล้วเนาะ SMFG 19 โอ้ อยู่ไหนวะ อยู่เนี่ย อยู่ที่ก้นนะฮะ Sony 80 ก็เหมือนเดิมครับ Star 5001 บีบ ที่ก้นนะ สเต็ก 19 ก็ย้ำที่ก้นนะฮะ Tencent 80 อ้าว False breakout ซะงั้นฮะ ก็กรอบนี้เนาะ ยังคงพอไหวนะยังคงพอไหวนะ เพราะว่า ยังเป็นการพักตัวอยู่นะฮะ โตโยเดี๋ยวนะ โตโยต้า 80 เป็นไง โอ้ย ยูนิโคล 80 โอ้ย เวนเจอร์ 19 ดีดขึ้นเล็กน้อยเนาะแล้วก็สุดท้ายเสี่ยวมี่ 80 นะครับ เป็นไง อ่ะ เอ้ย พักตัวดีเว้ย พักตัวดีใครเพื่อนในตัวนี้นะฮะ น่าสนใจและน่าสนับสนุนนะฮะ เดี๋ยวต้อง ถ้าวิ่งขึ้นคงต้องให้ทุนการศึกษาตัวนี้นะฮะ ใช้ได้เลยนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ